แต้มเก้า
อ๋อไม่อืม
พันแล้วเหรอไว้ใจฮะแต้มมือตามมันอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เฮ้ย
เตรียมตัวให้พร้อม
เออ
นี่คืออะไรดี วันที่ ออกซับอะไรดีเพื่อน
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
กี่ดาวกันอ่ะ
เอาเป็นเปิดโลกครับเพื่อนเปิดโลกเปิดตาเปิดใจ
ระวังพุ่มระวังพุ่มไม้ด้วย
จัดไป
ได้เลย
เอาแบบเอฟเฟกต์ดาวกระจายเพื่อน
อยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูมือก็อ่านกัน
พันพัน
กู
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
พัน พัน พัน
ไปเรื่อง
First blood!
ไปกันเพื่อนไปกันเพื่อน
ถอย
พันพัน
Fall into my trap.
อันนี้อะไรกู
เซอร์ไพรส์
เฮ้ยเอาแล้วเพื่อนแม่ก็เพื่อน
กลางกู
You have defeated an enemy!
อันนี้ไม่ได้เก็บดาวเขาเรียกว่าเก็บแต้มเพื่อนไม่ได้เก็บดาวอะโทษทีเดี๋ยวซีซั่นก่อนเนี่ยไปล้านดาวอะโชว์ top หนึ่งกอเลียสอะ
ไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไร
แต่ก้างก็เบสิก โอเคไม่มันทับจักรวาลไม่ใช่เหรอก้าง เชื่ออันดับหนึ่ง
แต่อ้อยไหวเปล่าอ้อยเออนั่นแหละรู้มือรู้ใจ
An enemy has been defeated.
ไปเพื่อนไปเพื่อน
ตายที่มันเยอะเกิน
An ally has been defeated.
แต่กูไม่เสียบูใช่ไหมแต่กูไม่เสียแดงนั่นนะกูไปยืนเพราะกูยังไม่ได้ ไม่ใช่เพจตัดแดงผมนะอันนี้ผมร้องไห้นะเว้ย ร้องจริง
ไม่มีใคร
การเผื่อได้อาญามาใหม่น่าจะได้ง่ายขึ้นเยอะน่าจะแบบ auto ดาวอะเอ้ย auto win
ฟอร์เรนโคตรจนนะบอกเลยดูดูเงินฟอร์เรนเงินผม เรนอะ
ไม่ยิงตายไม่ยิงตัว
เงินออฟเลนกับเงินออฟเลน
800กับ 1,000เนี่ยโอเคกูเข้าใจละ
Moonbeam!
ขอให้
เสีย
โชคอยู่ข้า
เห็นเลยนะประเด็นอ่ะไอ้เหี้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มังกรนะเพื่อน
ไปเลยบ้างไปเลย
อะไรเปิดมังกรเลยเปิดมังกรเลยเปิดมังกรเลยผมเปิดเหมือนกัน
เอาก่อน กูบอกโอ้โหสตันเหี้ยขนาดน่ะ ก้านอย่าเพิ่งฆ่า
ฟิกเกอร์เลยเหรอ หมดแล้วคิวกูหมดฟอร์เรนฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์
Has been defeated.
การประเด็น8เดียว ที่การกูเงียบกูไม่กล้าเข้าเลยจังหวะนี้
แม่งขี่รถขายของอยู่เนี่ยมาเอาแม่งดีไม่ขี่รถขายของ
เอ๊ะมานี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่
An ally has been defeated.
ไม่รอไอ้เหี้ย damage กู damage ใคร
ไอ้เหี้ยนี่
มาแล้วเพื่อน
ไม่ซวย
มาแล้วเพื่อน
ก็มันแล้วนะก็เหี้ยกูโดนทุบสามทีเตะ กูท้ออ่ะ
กอลินคุณคแมร์จัดอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
An enemy has been defeated.
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
นี่แล้วกดธรรมดาเจอตึงกว่าเจอแรงคุณแรงอีกเฮ้ยชีวิตกู
จงอย่ากระพริบตา
ไม่เหลือว่า
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพื่อนถอยก่อนนะครับผมไม่มีเรื่อง
ผมมีใจนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วยแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้ยเดินช้ามากเลยครับ
หน่อยเล่นหน่อยเพื่อนเล่นหน่อยเล่นหน่อย บนอ่ะจับเลยจับตัวแล้วก็จับเลยเพื่อนเออ
ไม่ไป ไม่ไป
นี่แหละเลือกเจอเนี่ย
มาเพื่อนมา ไปไหนหมดแล้วเพื่อน
เพื่อนไปเล่นเลนบนหน่อยเพื่อน ลิงสามร้อยรอบแล้ว
ไม่ไปเพื่อนไป
ดิ
ไปยังไง
ให้ลิงหลายรอบแล้วมึงรอบแล้วหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วกูตาย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
คุ้มนะคุ้มนะได้ป่ามันนะคุ้มนะ เดี๋ยวดิเฮ้ยมาจัดมาจัดไปมาจัด
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีใครมาด้วย
เฮ้ยลิงรอมันฮิวเหรอฮิวแล้วนั่นน่ะ
Team has destroyed a tower.
ฮิวแล้ว อ้าว
An enemy has been defeated.
ตาย
An
มันไม่ได้จะเข้าเป้าตั้งแต่แรกอ่ะมันรอฮิว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ผมเพื่อน
ล่างล่าง
โอ้
You have
เสียเพื่อน
ย
defeated an enemy.
อ้าวเนี่ยคือรอหนมา
ระวังลิงนะครับลิงมาเพื่อน
อ๋อ
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้เข้าแต่แรก
ถ้ามีหนเข้าไปนานแล้วเว้ยแต่มันไม่มีหนไงคลิปก็อยู่อ่ะไอ้เหี้ยคลิปอยู่แล้วไม่เข้านี่ก็บ้าละ
ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการกับเจ้ายังไง
เจอเพื่อนเจอ
นั่งแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ดูอะไรกันวะ
ฟอร์เรนมันไม่กล้าไฟกับผมเลยอ่ะมันกลัว
กลางเพื่อนกลางเพื่อนเพื่อนกลางหน่อยเพื่อน
ลิงน่าจะมาเติมผมนะ
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
มาผมมาละ ไอ้คลินิกกูกาก
เพื่อนไปบนมือเพื่อน
อืมดูมังกรหน่อยเพื่อนดาร์กอ่ะ
ได้ได้ได้เพื่อน
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
ที่อะไรเพื่อนอยู่เลนบนนี่เฮียลางอยู่เลนล่าง
เหี้ยกูปวดว่าวไอ้สัส
เพื่อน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 
มาจับมันงัดมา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 เพื่อนเพื่อนไม่งัดมาเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนไม่ตาย
จะรู้ว่า
มันจริง เพื่อนโทษที
เพื่อนไม่งัดมาเพื่อน
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
ตอนนี้
เอาดีเอาดีใส่เลยโอ้โหดีไม่ใส่เลยเนี่ยผมไหวชิวนะเอาดี
ได้เลย
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้
ไปตีป้อมไปตีป้อมไปตีป้อม
เมื่อกี้เพื่อน
ตีเลยตีป้อมเลยตีป้อมเลยผมรออยู่รออยู่ตีป้อมเลย
น่าจะงัดนะ
กลางกลาง
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออ ดักเลยดักเลยกดดักเลย เดี๋ยวดักดีดีดี โหดีดีไม่เป็นงานอ่ะไอ้เหี้ย
เพื่อนเปิดเลยเพื่อนลงไปเพื่อน
ได้มังกรตอนไหนวะ
ไปเพื่อนแบบ
กัด
เอาได้เพื่อนเปิดได้เพื่อนโหล
ตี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 
อะไร
เดี๋ยวมันมา
ตอนนี้ไม่เข้าเลยมาแล้วเพื่อน
ไม่เป็นงานอ่ะไอ้เหี้ย
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูด้วย
เล่นล่างนี้เล่นล่างนี้เล่นล่างนี้
เอาดิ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 
รอแป๊บรอโหนแป๊บไม่มีโหนไม่มีโหนไม่มีโหน
จงอย่ากระพริบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
เองระวังนะออกมา
ไอ้
โจมตี
มีเพื่อนมีมาเพื่อน
เหี้ย
An enemy has been defeated.
มีดูที่เพื่อนบ้าง
ดู
An ally has been defeated.
กล้านี่กูอะโหนเล่นอย่างง่อยไอ้เหี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เนี่ยแหละข้อ ต้นเกมปล่อย
ไปเป้าไปเป้าทีมสวยสวยสวยตัวมือทีมเราตัวมือทีมเรา
Double kill.
ทำดีทั้งแข่งทำดีวัดใจกา
สวยดีสวย
Triple kill.
ย่า
Shut down.
สว ย
An enemy has been defeated.
บูกูด่าพ่อจริงจอดี
Aced. Your tower has been destroyed.
ปิงปิงผมปิง ผมปิงผมปิง
เวด้าเป็นแสงนำทาง
ต้องทันไหมเนี่ยตัวอะไรเกิดฟอเรนซิโนเกิด
ดาวทันดาวทันแต่ป้อมไม่
ทันอีก
น่า
Your team has destroyed a tower.
ไม่ถึงป้อมสอง
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เราได้เพื่อนเราได้ จิตก็ไม่โดนเลย
เออป้อม
จงเป็นส่วนหนึ่งกับความว่างเปล่า
ถ้าเลเตอร์จับเพื่อจะฝั่งนะเพื่อนเดี๋ยวเลเตอร์จับฟรีนะ เอาดีๆนะ
โชคชะตา
เล่นเล่นกลางเอ้ยกลาง
Ultimate.
ไปหมดเลยก้านบนเลยจัดเลยเอาได้ปะ
เออ
โอ้ยเฮียร่าง
วาย
เล่นเล่นลิกล้าเล่นปะกล้าปะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไม่มีที่ให้
แต่รู้มือ
Onslaught.
ไอ้เฮียกล้า
รู้มือ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กล้าล้าผมไม่รู้ละเอามา50 บอ
ดาเมจผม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 
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
กล้ามา 50บอ
มีมันเพื่อนมีแฟนแล้วบ้าง
เอาบูมันตัดบูมาตัดบูมันเพื่อนดูดูเพื่อน
เยอะ
ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการกับเจ้ายังไง
เล่นได้เล่นได้เล่นเลยเล่นเลยผมมาเล่นเลยเล่นเลย ผมเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวนี้ฝั่งเราเอาเลยเนี่ยล็อกเลยเล่นมดอะไซมดอะ
ก็มีเพื่อน ก็มีเพื่อน
ที่ไฟมันไม่กล้าหลับไอ้เหี้ยแม่งฟอนเกิน
กล้าเล่น
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
เออ
ไอ้เหี้ยแต่ป้อมมันคงไม่กล้าทำเลยกล้าไอ้เหี้ยแต่เราไม่ได้
ก็นั่นแหละรู้มือ
Bloodbath. Double kill. An enemy has been defeated.
สวยก็ สวยจ้าสวยจบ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 
Triple kill.
ก็ตึง
รู้
Your team has destroyed a tower.
จบได้ป่ะจบได้ป่ะเหลือตัวอะไรโอ้เฮียตัวเมนอีกเลย
ได้ดูดูผม
มีแข่งแล้วมีแข่งนะ
ดูผมดูผม
ว่าละว่าละ
ไอ้ไม่แข่งกันนะ
Eight.
จบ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 
ตายด้วยไอ้เฮียอัลเจเรีย
Legendary! Your team has destroyed a tower.
ไม่ผมเมื่อกี้กล้าไม่ได้คิวนะไอ้เหี้ยมัน ไอ้เหี้ยกูตายเพราะป้อม
An ally has been defeated.
ควยควาย เหี้ยอีภาคแค่ป้อมอีกว่ะ
Victory!
รู้มือรู้มือ
ทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
เย็ดโดคำคมบาดใจกางเกงในบาดตูด
นี่ไม่ใช่หมา ไอ้เหี้ย
เย็ดโด้
เย็ดโด
รู้มือรู้มือรู้มือไอ้เกมนี้กูเลยกูเกลียดไอ้ย่าแมนไม่ว่ากันกูไม่ชอบเลยว่ะ
โอ้ยดีได้เลย
เย็ด โด กดเลย